สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้ ไอ เอ็ม วัน เป็นสวนโกโก้ปลูกใหม่ เป็นพื้นที่ของคุณพี่นพวรรณที่ตำบลพันเสา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก เดิมที่ตรงนี้เป็นผืนนา พี่นพวรรณได้เห็นความสำคัญของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตได้เปลี่ยนที่นามาเป็นสวนโกโก้ เพราะว่าพี่นพวรรณได้ศึกษาในเรื่องของพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ก็คือโกโก้ และได้ศึกษาหลายสายพันธุ์หลายบริษัทด้วยกัน และได้มาตัดสินใจปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เหตุผลเพราะว่าในเรื่องของสายพันธุ์ที่นำมาปลูกนั้นเป็นโกโก้หอม มีผู้วิจัยที่ชัดเจน มีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เป็นของตนเอง มีโรงงานแปรรูปที่เปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปี มีองค์ความรู้ มีเทคโนโลยี มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูป และก็มั่นใจในเรื่องของตลาด นี่คือสิ่งที่พี่นพวรรณมั่นใจในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน และโกโก้พืชเศรษฐกิจมีความสำคัญอย่างเช่น อุตสาหกรรมที่นำไปแปรรูป โกโก้นำไปแปรรูปได้หลายอย่าง เช่น อุตสาหกรรมลูกอมลูกกวาดรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมเครื่องดื่มรสช็อกโกแลต นมกล่องรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมยาสูบ และอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ซึ่งได้จาก butter โกโก้ butter นั่นเองที่ได้จากไขมัน เพราะว่าโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม หมักแล้วมีกรดต่ำ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม และเมล็ดจะมีไขมันสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ที่พี่นพวรรณมั่นใจและเกษตรกรหลายท่านหลายพื้นที่มากที่มั่นใจในเรื่องของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ดังนั้นแล้วในการปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจโกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน เก็บผลผลิตหลังการปลูกในปีที่ สองถึงสาม อายุการเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนาน ห้าสิบถึงหกสิบ ปี หลังการปลูกปีที่สองจะได้ผลผลิตโดยเฉลี่ยต้นละประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโล สาม กิโลต่อต้นต่อเดือน แต่หลังการปลูกปีที่สามเป็นต้นไปโดยเฉลี่ยจะได้รายได้จากการออกผลผลิตต้นละประมาณ ห้า กิโลกรัมต่อต้นต่อเดือน นี่คือสิ่งที่เราได้รับฟังข้อมูลมาจากอาจารย์ดรสันละอองศรีคือผู้วิจัยสายพันธุ์ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจ มีรายได้ทุกเดือนยาวนาน หกสิบ ปี และกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เราได้มาจากศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ที่เดียวคือมาร์คลินฟาร์มที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เท่านั้น กล้าพันธุ์ I.M.1 ไม่ได้เพาะอยู่ที่ตามต่างจังหวัดหรือที่กลุ่มไหนบริษัทไหนเลยต้องออกมาจากมาร์คลินฟาร์มเท่านั้นนี่คือจุดเด่นและจุดเด่นอีกอันนึงประการหนึ่งก็คือกล้าพันธุ์ทุกต้นพันธุ์ I.M.1 อายุต้นพ่อต้นแม่ไม่ต่ำกว่าสิบปีเวลานำมาปลูกแล้ว ต้นจะแข็งแรงจะสมบูรณ์และกล้าพันธุ์ที่ออกมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกกล้าพันธุ์อายุประมาณหกเดือน และความสูงของกล้าพันธุ์โดยเฉลี่ยประมาณหกสิบเซนติเมตรนี่คือความมาตรฐานความแข็งแรงของกล้าพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเหมือนกันเวลาติดผลผลิตในปีที่ สองถึงสาม เวลาไปหมักแล้วเมล็ดจะแห้งสะอาดและมีกลิ่นหอมไขมันสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วหอม มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดโลกนี่คือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ถามว่าแล้วมันต่างจากพันธุ์ชุมพรหนึ่งยังไงและกล้าพันธุ์ต้นละเท่าไหร่ปลูกยังไงต่อไร่ เราขอแนะนำว่ากล้าพันธุ์ทุกต้น จากสายพันธุ์ I.M.1 ที่นำมาจากมาร์ครินฟาร์ม กล้าพันธุ์ต้นละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเราไม่มีปุ๋ยไม่มียาไม่มีฮอร์โมนขายแถมขายพ่วงไปนะครับ เราให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตไปหมักเองไปทำเองไปหาซื้อเองตามในท้องถิ่นชุมชนหรือถ้าไม่มีจริงๆเรามีความพร้อมในเรื่องเงินทุนเราสามารถแนะนำให้ได้ในเรื่องของฮอร์โมนในเรื่องของปุ๋ยปุ๋ยที่เราจะนำมาให้เป็นธาตุอาหารนะครับ และนี่คือ สิ่งที่เกษตรกรถามมาคือกล้าพันธุ์ต้นละห้าสิบห้าบาทปลูกหนึ่งไร่ใช้กี่ต้นเราปลูกหนึ่งไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นระยะห่างการปลูกสามคูณสามเมตรเป็นการปลูกที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ ตามคู่มือการปลูกตามเทคโนโลยีการปลูกของเจ้าของสายพันธุ์คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีระยะห่างการปลูกสามคูณสามเมตรหนึ่งไร่โกโก้ I.M.1 จะปลูกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้น กับสายพันธุ์อื่นที่บางบริษัทที่ส่งเสริมปลูกส่วนใหญ่แล้วจะปลูกห่างสี่คูณสี่ สี่คูณสี่โกโก้จะปลูกได้จำนวนร้อยต้นร้อยต้นกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นรายได้ต่อไร่ต่อเดือนก็ต่างกันแล้ว ถ้าปีที่สามเป็นต้นไปงานวิจัยและได้คำแนะนำจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสันละอองศรีท่านเคยบอกว่าหลังการปลูกปีที่สาม สี่ ห้า หกเป็นต้นไปโดยเฉลี่ยจะได้รายได้จากโกโก้โกโก้จะให้ผลผลิต ต้นละห้ากิโลต่อต้นต่อเดือนถ้าสมมุติว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นออกทุกต้นก็จะได้แปดร้อยห้าสิบกิโลคูณด้วยราคาประกันแปดบาทก็ได้ หกพันแปดร้อย บาทต่อไร่ต่อเดือน แต่ถ้าเป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่ปลูกกันไปที่เคยบริษัทหลายๆกลุ่มหลายๆบริษัทเราไม่ได้ว่ากันแต่เป็นสูตรการปลูกที่เขาแนะนำให้เกษตรกรปลูก ห่างสี่คูณสี่ก็จะได้ร้อยต้นร้อยต้นถ้าให้ออกต้นละห้ากิโลก็ได้ห้าร้อยโลคูณด้วยสิบบาทสมมุติเขาประกัน ก็ได้ประมาณ ห้าพัน บาทต่อไร่ต่อเดือน ห้าพัน กับ หกพัน บาทต่อไร่ต่อเดือน รายได้จากการปลูกโกโก้ก็จะต่างกันในเรื่องของรายได้ที่นำมาปลูกในจำนวนต้น เราใช้ที่ดินให้คุ้มค่า ถ้าปลูกเชิงเดี่ยว ระยะห่าง สามคูณสาม โกโก้จะแผ่กิ่งออกไปข้างละประมาณเมตรครึ่ง เราจะตัดแต่งกิ่งประมาณปี สองเดือน ปีครึ่ง เราจะตัดแต่งกิ่งให้เป็นทรงพุ่ม เราจะติดตามดูแลหลังการปลูกตรงนี้เราจะแนะนำกัน เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างในเรื่องของสายพันธุ์ในเรื่องของการดูแลเรื่องของรายได้ที่จะให้เกษตรกรมีรายได้หลังการปลูก เพราะฉะนั้นแล้วการปลูกการดูแลและวิธีการต่างๆก็จะต่างกันสำหรับสายพันธุ์ที่เราส่งเสริมเหตุผลที่เรานำพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน มาส่งเสริมเพราะหนึ่งเป็นสายพันธุ์ดี กรมวิชาการกระทรวงเกษตรได้ขึ้นทะเบียนพันธุ์พืชเป็นที่เรียบร้อยแล้วโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน สอง มีโรงงานแปรรูปดีคือมาร์ครินช็อกโกแลตเปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปี มีองค์ความรู้มีเทคโนโลยีโรงงานได้รับรองมาตรฐานโรงงาน มีประสบการณ์ในการหมักในการแปรรูปและที่สำคัญมีตลาดที่ดีตลาดทั้งภายในประเทศและต่างประเทศทำให้พี่น้องเกษตรกร ปลูกโกโก้แล้วผลผลิตที่ออกก็มาขายให้ เจ พี วาย เจ พี วาย ส่งให้ผลผลิตให้กับมาร์คลินช็อกโกแลตนี่คือเราทำครบวงจรมาร์คลินฟาร์มต้นน้ำ เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดกลางน้ำมาร์คลินช็อกโกแลตปลายน้ำเราไม่ต้องไปหาตลาดเราไม่ต้องไปสร้างโรงงานแปรรูปเรามีโรงงานแปรรูป เรามีตลาดรองรับและเราไม่ต้องไปนั่งเพาะกล้า เพราะว่าเรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์โดยมาร์คลินฟาร์มเจ้าของสายพันธุ์เป็นผู้เพาะกล้าพันธุ์เรามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เป็นของตนเองก็คือมาร์คลินฟาร์มเรามีโรงงานแปรรูปแล้วโรงงานแปรรูปเปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปี เรามีตลาดส่งออกเพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทตัวกลางซึ่งเป็นฝ่ายส่งเสริมติดตามดูแลแต่เราติดตามดูแลส่งเสริมการปลูกรับซื้อผลผลิตเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนเราต้องการให้เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกและนำผลผลิตเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตถ้าเกิดไม่มี ผลิตภัณฑ์หรือว่าไม่มีผลผลิตเข้าโรงงาน มาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตก็ไม่มีเมล็ดโกโก้แห้งไม่มีผลิตภัณฑ์ที่จะไปจำหน่ายให้กับตลาดคู่ค้าของเรานี่คือความสำคัญความมั่นคงยั่งยืนของเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีส่วนประกอบ โดย โรงงานแปรรูปและตลาดที่ชัดเจน การประกาศรับซื้อหน้าสวนโลละเท่านั้นเท่านี้ไม่ใช่ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรแต่ความมั่นคงของพี่น้องเกษตรกรจะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องมีโรงงานแปรรูปและมีตลาด โกโก้ ต้องนำเข้าโรงงานแปรรูปเท่านั้นและโรงงานต้องเป็นโรงงานอุตสาหกรรมต้องเป็นโรงงานช็อกโกแลตแปรรูปเป็นช็อกโกแลตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ใช่โรงงานเปิดขึ้นมาแล้วคัดแยกเมล็ดหรือว่าไปโรงงานกระเทาะเปลือกสิ่งต่างๆเหล่านี้มีความจำเป็นมากที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเกิดความมั่นคงยั่งยืนได้สำหรับวันนี้การปลูกวันที่สามที่สวนของพี่นพวรรณจะเสร็จในวันนี้พี่น้องที่อยู่ที่อำเภอบางระกำพี่น้องที่มาจากอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทซึ่งมาร่วมกันปลูกโกโก้ในครั้งนี้ปลูกด้วยใจเราใส่ใจในการปลูกเรานำใจใส่ไปที่ต้นโกโก้เวลาผลผลิตที่ออกมาก็จะออกมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าการปลูกเราใส่ใจลงไปด้วยเราทำเหมือนเจ้าของอ่ากล้องลองแพนไปดูนะครับนั่นคือคนงานทั้งอำเภอหันคาชัยนาททั้งบางระกำพิษณุโลกได้ร่วมด้วยช่วยกันปลูกกันด้วยใจทำเหมือนเจ้าของไม่ใช่ทำเป็นแบบลูกจ้างหรือว่าได้ค่าตอบแทนแล้วปลูกแล้วจบกันไปไม่ใช่เราทำแล้วผลประโยชน์จะเกิดร่วมกันในอนาคตข้างหน้าแปลงนี้ยี่สิบไร่เป็นแปลงใหญ่และพี่นพวรรณจะขยายพื้นที่ปลูกไปอีกน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่าสิบไร่เพราะพื้นที่ของท่านเยอะมากนะครับลองมองไปรอบๆนะครับพื้นที่ที่อยู่รอบๆตรงโน้นฝั่งทางโน้นที่รั้วบ้านทำเป็นโคกหนองนานะครับแล้วก็จะปลูกพืชอื่นๆอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องที่มาร่วมกันปลูกวันนี้ปลูกด้วยใจเราทำเหมือนเจ้าของผลผลิตที่ได้อาจจะเกิดประโยชน์ร่วมกันในอนาคตข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่นพวรรณเป็นอย่างสูงที่มาเป็นครอบครัวโกโก้สายพันธุ์ I M วัน มาเป็นครอบครัวบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดมาเป็นครอบครัวมาร์ครินฟาร์มและมาร์ครินช็อกโกแลตเราทำงานเราทุ่มเทด้วยจิตใจเราให้เกษตรกรได้ผลตอบแทนให้มีรายได้ที่คุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มเวลาเราทำแบบด้วยใจจริงๆนะครับเรามีคุณธรรมอาจารย์นกสันพูดในรายการเพื่อนคู่คิดท่านพูดไว้ว่าอย่าไปคิดเอาเปรียบเกษตรกรให้เกษตรกรยืนอยู่บนขาของตนเองให้ได้ประเทศไทยจึงจะไปรอดเพราะฉะนั้นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตพืชทางเลือกใหม่ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน การตลาดนำการผลิตส่งเสริมพัฒนามั่นคงยั่งยืนสร้างงานสร้างป่าสร้างรายได้สร้างอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านสำหรับคลิปนี้ดูแล้ว กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่าโกโก้ พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตพันธุ์ไหนน่าปลูกปลูกแล้วจะมีรายได้ยังไงปลูกแล้วเรารับซื้อยังไงปลูกแล้วเข้าโรงงานแปรรูปที่ไหนพี่น้องจะได้ ตัดสินใจได้ว่าควรจะปลูกหรือไม่และปลูกแล้วจะปลูกกับ บริษัทไหนพันธุ์อะไรตรงนี้จะพันธุ์ไหนก็ได้บริษัทไหนก็ได้ถ้ามั่นใจปลูกแล้วมีรายได้มั่นคงยั่งยืนพี่น้องเกษตรกรก็ปลูกไปนะครับสำหรับวันนี้ทริปนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านไปอย่างสูงครับอยากให้ดูต้นโกโก้ครับอายุครึ่งวัน นี่ครับแข็งแรงต้นใหญ่ต้นสูงสมบูรณ์มากอ่านี่ครับเป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ซึ่งปลูกวันนี้เองมาช่วงเช้านะครับนี่ครับ นี่เราลงมาดูต้นนี้อีกต้นนึงครับอ่ามาดู นี่ครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ต้นสูงต้นสมบูรณ์มากนะครับนี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสนใจติดต่อบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ